น้องโกครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะมีไฟท์นะครับผมกับน้องก้องธรณีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เป็นไฟท์แรกนะครับผมที่ลดน้ำหนักลงมา 135
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่าครั้งล่าสุดนี่น่าจะ 135 นี่น่าเป็น 10 ปีหรือ
10 ปีครับ10 ปีตั้งแต่ชกมวยไทย5 ยกครับ
ตั้งแต่ตอนนู้นเลยแล้วไฟท์นี้ทำไมถึงคิดว่าลดลงมา
ครับผม
135 ครับ
อ่ะ ทำไมล่ะครับก็ เป็นที่เรื่องแรงปะทะ
อ๋อ
แล้วก็รูปร่างที่เสียเปรียบ เราเป็นมวยเตี้ยเราเป็นมวยเตี้ยรูปร่างเล็ก แล้วแรงปะทะสู้เขาไม่ได้ ก็เลยลดเวทลงมาครับ
เพราะว่าเนื่องจากชั่งก่อน1วันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เรียกว่ารุ่น 145 ตอนนี้ก็คือนาบิว
โอ้โหนาบิวนี่โคครับมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
ใช่นาบิวนิโคอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ถือว่าอันนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีขึ้นเนาะด้วยแต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้นตอนนี้ 18 ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ 38ครับ
โอ้แต่ว่า38นี่จะมีปัญหากับการที่ทำน้ำหนัก
อ่า38หลายๆคนนะครับก็มองว่าเพราะว่าอายุเยอะแล้วน่าจะทำน้ำหนักยากลดลงมาคงจะหมดแรงแต่ว่ามันอยู่ที่การเตรียมตัวครับเพราะว่าไฟต์นี้ผมก็เตรียมตัวมาเกือบเกือบ3 เดือนร่วม3 เดือนตั้งแต่ชกไฟต์ล่าสุดกับเคียมรันเสร็จก็มาคุยกับทีมงาน คุยกับทีมว่าเออถ้าเราชกรุ่น145เราเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะ เรื่อง สรีระของร่างกายก็เลยขอแบบ ลดลงมาดีกว่า เหนื่อยหน่อยแต่ว่าแรงปะทะอาจจะสูสี อาจจะสู้ได้ก็เลยตัดสินใจลงมา ก็เรื่องอายุก็ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอนแล้วนี่พอมาลดแบบนี้เนี่ยเรื่องการกินเรื่องอะไรพวกนี้ต้องปรับปรุง
โอ้ย เรื่องการกินผมมีนักโภชนาการเข้ามาช่วยครับเรื่องอาหารเรื่องการกินเรื่อง ดูแลตาราง การซ้อมการอะไรทุกทุกทุกอย่างครับพี่
แล้วในปัจจุบันนี้น้ำหนักนี่ถือว่าโอเคแล้ว
อ่า น้ำหนักตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่ายังขออุบไว้ก่อนเอาไว้ลุ้นกันเอาไว้ลุ้นกัน
เราให้
แต่ว่าเรื่องลดลงมาเนี่ยเป็น10 โลแล้วครับ
ยอดเลยนะครับ
ครับผม
คือวัย38แต่ว่าสามารถลดน้ำหนักโล3 เดือนแล้วแบบโหตอนนี้ถ้าอย่างที่
<laughs>
ดีมากๆแต่ว่า
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ในวันที่มีปัญหาที่ค่าน้ำ
ใช่ครับ
ทางครูแล้วยังไงบ้าง
คือ ผมอ่ะเรื่องนี้ผมว่าเตรียมตัวอย่างดี นักโภชนาการเข้ามาช่วยอย่างดีแล้วก็เรื่องค่าน้ำเรื่องน้ำหนักก็จะพยายามทำให้ได้ครับตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ครับ
แล้วช่วงนี้ดื่มน้ำอะไรครับ
อ่า สิงห์ครับสิงห์ครับผม
ก็นี่ฮะสำหรับไฟท์ก้องธรณีนี่คิดว่า มวยเป็นสไตล์เรียกว่า มวยฝีมือทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
เกมการชกเนี่ยจะเป็นยังไง
ด้วยส่วนตัวผมนะครับ มองว่า คือเราสองคนต่างเป็นมวยจังหวะฝีมือ ผมคิดว่าเกมการชกก็คงเป็นการ ชิงจังหวะ ชิงจังหวะแน่นอนว่าใครจะเข้าเหลี่ยมใครใครก่อน แล้วก็ ส่วนตัวผมครับ ถ้าผมมีจังหวะปิดเกม ผมปิดเกมแน่นอน
งั้นมีโอกาสที่ได้เห็นน็อกแน่นอน
ได้มีโอกาสครับ
ก็ถือว่าน้องก้องธรณีนี่ถือเป็นคู่ชกที่เรียกว่าน่าจะแบบเก่งต้นๆของรุ่น
ใช่ครับ ก็ติดใน ranking อะครับ ติดใน ranking ครับผม
ก็หวังว่าไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่ทำผลงานได้ดีไฟต์นี้
ครับผมก็ ไฟต์นี้ก็ผมก็ตั้งใจมากครับ ตั้งใจมากก็หวังว่าผลงานจะออกมาดีครับผม
สอบถามถึง ลูกชายครับที่ชกมา
ครับผม
บ้างครับผม
ก็ไฟต์ล่าสุดของลูกชายไปชกก็แพ้คะแนนครับ แพ้คะแนน แต่ว่าประทับใจครับชกได้ดีครับชกได้ดี
ใช่
แต่ว่าเราก็กลับมาแก้ไขจุดที่เรายังไม่ดีเรากลับมาแก้ไขใหม่ เพราะว่าเราก็ยังมีโอกาสครับ ครับผม
สุดยอดครับผมในบาสเกตบอลเนี่ยเขามีแบบว่าพ่อลูกลงเล่นใน
ครับผม
NBA
อ๋อครับ
แล้วทางน้องโอ๋มีความฝันไหมว่าแบบวันหนึ่งพ่อลูกจะได้ชกในเวที ONE ด้วยกัน
ก็หวังครับหวังแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ผมก็ไปช่วงปลายแล้วไปช่วงปลายแล้ว แต่ว่าผมก็ยังชกอยู่เพราะว่าผมอยากให้ลูกได้เห็นว่าเออพ่อก็ยังมีความรับผิดชอบ ยังดูแลร่างกายได้ดีอยู่ ยังชกได้อยู่ ก็ไม่แน่ครับวันหนึ่งอาจจะได้ชกในศึกเดียวกัน ก็เป็นได้ครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะครับผม
ครับผมครับ
นะครับก็ยังไงฝากติดตามกันเนาะการแข่งขันอีกทีนึงครับผม
ครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ วันที่ 8 กุมภานี้ครับ ONE Fight Night 28ทางสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับ ก็ มีหลายๆคู่มีคนไทยชกกันหลายคน ก็ฝากแฟนมวยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจคนไทย ก็ให้กำลังใจผมด้วยครับผมจะทำวันนั้นให้เต็มที่ครับ จะชั่งน้ำหนักให้ผ่านจะชกให้ชนะ เพื่อแฟนคลับเพื่อ FC ทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
2 นาที
และ เรียบร้อยนะคะ